เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเอาทองแดงออกจากแผงคอยล์เย็นนะครับ ก่อนอื่นเราทำแผงคอยล์เย็นได้ลักษณะนี้แล้วเราก็เอามีดกรีดตรง นะครับ ตรงทองแดงกรีดเข้าไปลึกๆเลยกรีดตรงแผงทองแดงจนว่าหมดทุกซี่ กรีดมาอย่างนี้กรีดมาอย่างนี้กรีดอันนี้ผมกรีดไปแล้วนี่ทำเป็นตัวอย่างให้ดู กรีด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 ให้หมด พอกรีดหมดแล้วเราก็ใช้ตัวปากแบนหรือว่า อะไรก็ได้ครับที่ว่าคล้ายๆกัน จับกดแล้วก็ดึง เนี่ยครับ มันก็จะออกมา ยาวๆแบบนี้เลย พอเราทำเสร็จทุกช่องแล้วเราก็เอาไขควงตัวนี้ครับ แหย่เข้าไปเลย แหย่ไปอย่างนี้ครับ ยัดเข้าไปเลย มันก็จะไปออกอย่างนั้นแล้วเราค่อยใช้มือดึงออกมา อันนี้ทำคนเดียวไม่ค่อยถนัด ประมาณนี้ครับผม มันจะออกมาง่ายได้ขนาดนี้เลย หรือใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็แชร์ประสบการณ์มาเรียนรู้กันครับ